สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมะนาจะมาเปิดถุง เจ้าต้นพลูสนิมนะคะ ที่เราได้ที่เราได้ปักชำกันไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยมะนาจะลองมาเปิดถุงดูนะคะว่าสองถุงนี้ที่เราอบเขาไว้เนี่ยรากเขาเนี่ยเจริญงอกงามดีแล้วหรือยังเขาพร้อมที่จะออกมาสู่โลกกว้างแล้วหรือยัง วันนี้เราจะมาเปิดถุงพร้อมๆกันเลยนะคะ ตามชมกันในคลิปนี้เลยนะ มาลองเปิดถุงแรกกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดถุงเล็กดูก่อนนะข้อดีของการอบในถุงนะคะ มันก็จะช่วยรักษาอุณหภูมิ ความชื้นนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องอบก็ได้นะ แต่ว่ามันก็จะเห็นผลช้านิดนึงอะค่ะ มะนาวชอบวิธีนี้นะ เพราะว่ามันช่วยให้ต้นไม้เราเนี่ยแข็งแรงเร็ว แล้วก็รากเขาก็ติดดีเร็วด้วย นี่เปิดมาแล้ว ดินก็ยังชื้นอยู่นี่ค่ะ มีความ มีความแตกราก มีความจะแตกต้นอ่อนด้วย ถือว่าแข็งแรงดีทุกใบเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นใบอ่อนที่เขาเติบโตนะขอดูหน่อยนะคะ อืม โอเค รากเขาก็ใช้ดีนะ เนี่ยค่ะ มีรากขาวๆ ถือว่าเติบโตดีใช้ได้เลยส่วนต้นนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงนะ แตกด้วย แตกยอดอ่อนออกมาให้ใหม่ด้วย โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งกระถางนะคะ เรามาดูถุงที่สอง ถุงนี้มันจะมีทั้งหมดสามกระถางนะคะ เพราะว่ามันเป็นถุงใหญ่ มันก็เลยใส่ไว้สามกระถางเลย เรามาดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง ถุงนี้มันนี่มันน่าจะมีฐานรอง โอ้ย Amazing มาก นี่เลย ต้นนี้ค่อนข้างจะถุงนี้นะคะ ถือว่า ราก ดีงาม นี่ค่ะ ดูทีละกระถางเลย เอาอันนี้ไป ไปอ่ะ โอ้ย นี่ นี่ค่ะ รากของกิ่งนี้ มาอาศัยกระถางนี้ เติบโตด้วย เห็นไหม รากยาวทุกกิ่งเลย อันนี้รากยาวทุกกิ่งเลยค่ะ แตกยอดด้วย นี่ แตกยอดอ่อนมาด้วย ส่วนอันนี้ก็ไม่น้อยหน้ากัน รากตรูม รากตรูม โอเค ผลงานเป็นที่น่าพอใจนะคะสำหรับการชำน้องพลูสนิมนะคะของมะนาวแล้วก็บอกเลยว่าใบสวยสีดีรากเดิน ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ สิบห้าวันที่มะนาวชำในส่วนของพลูสนิมทั้งหมดนี้ ถ้าเพื่อนๆจะดูคลิปย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวมะนาวจะแปะคลิปไว้ให้ชมนะคะสำหรับการปักชำพลูสนิมแบบง่ายๆนะคะ สไตล์มะนาวนะ แล้วก็ที่สำคัญ นี่เลย โชว์ราก สวยงามทุกกระถางเลย ก็เดี๋ยวคงจะเอาเขาออกจากถุงแล้วล่ะ แล้วก็มาให้เขาปรับสภาพอยู่ภายนอกนะคะ โดยมันอาจจะเอาไว้ในที่ร่มรำไรสักระยะหนึ่งให้เขาแข็งแรงดีนะคะ แล้วก็ค่อยให้เขาได้โดนแดดบ้าง เพราะว่าต้นพลูสนิมอะค่ะ เขาจะชอบแดดอ่อนๆนะคะ มันจะทำให้ใบเขาเนี่ยสีสวย แต่ดูสิ ขนาดเขาอยู่ในถุง เพื่อนๆเห็นไหม นี่ขนาดอยู่ในถุงนะ มะนาวว่าใบเขาสวยงามใช้ได้เลยแหละ ต้นนี้แบบรากแบบว่าเวอร์วังอลังมาก เห็นไหม ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆที่มีพลูสนิมอยู่นะ แล้วก็อยากลองขยายพันธุ์เขาดูนะคะ ลองทำตามวิธีนี้ดู ติดแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกกิ่งทุกก้านแข็งแรงดีนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้มะนา ลองขยายพันธุ์อะไรนะคะ ลองแนะนำมานะ แล้วมะนาจะลองมาขยายพันธุ์ให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับไม้ใบต่างๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมะนาขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรับชมในคลิปถัดไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้า